สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำสปาเกตตี้ลาบหมูกินกัน เราจะมีวิธีบอกว่าทำยังไงให้ตัวน้ำซอสหรือตัวลาบหมูของเราเข้ากับตัวเส้นสปาเกตตี้ บางคนรู้สึกกินแล้ว ตัวสปาเกตตี้กับตัวลาบหมูไม่เข้าเนื้อกัน แต่เราจะมีวิธีบอกครับ เริ่มต้นจากการตั้งกระทะหรือตั้งหม้อใส่น้ำร้อนเพื่อทำการลวกเส้นสปาเกตตี้ ระหว่างการรอให้น้ำของเราเดือด เราจะมาเตรียมของกัน ของที่เราใช้ทำอาหารวันนี้จะมีตัวสปาเกตตี้ หมูสับ ส่วนผักจะเป็นหอมแดง ใบสะระแหน่ ผักชี ผักชีฝรั่ง และต้นหอม ส่วนเครื่องปรุงจะมีผงปรุงรส น้ำตาล ข้าวคั่ว น้ำมะนาว น้ำปลา ขาดไม่ได้ก็คือพริกป่น แต่ว่าผมไม่ได้มาจัดวางไว้ หลังจากน้ำของเราเดือดแล้ว เราจะทำการใส่ตัวเส้นพาสต้าหรือเส้นสปาเกตตี้ของเราลงไป ตัวเส้นสปาเกตตี้จะทำการอ่อนตัวและก็ลงไปในหม้อของเราเอง เราไม่จำเป็นต้องกดให้น้องลงไปให้หมดทีเดียว วันนี้เราจะลวกสปาเกตตี้ สิบสอง นาทีด้วยกัน ระหว่างการรอสปาเกตตี้เมื่อผ่านไปประมาณสัก แปด นาทีแล้ว เราจะนำน้ำเย็นมาเตรียมไว้เพื่อทำการตักเส้นสปาเกตตี้ขึ้นมาแบบในรูปเลย ทำไมถึงต้องน็อกน้ำเย็น เราจะไม่ให้ตัวสปาเกตตี้ของเรามีความสุกมากไปกว่านี้ หลังจากน็อกเสร็จเรียบร้อย เราจะจัดใส่จานม้วนให้เรียบร้อย น้ำที่เราใช้ลวกสปาเกตตี้เราจะไม่ทิ้ง เราสามารถนำหมูสับของเรามาลวกในน้ำเดือดต่อได้เลยการลวกหมูสับก็ใส่ลงไปแล้วเราก็ขยี้หมูแยกตัวหมูหน่อย พอได้ที่เราจะตักตัวหมูสับมาใส่ตัวอุปกรณ์การคลุกหรือการลาบของเราได้เลย หมูเราใช้วันนี้ประมาณหนึ่งทัพพี เริ่มจากการใส่ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา ตามด้วยน้ำตาลอีกหนึ่งช้อนชาหลังจากนั้นจะใส่น้ำปลาลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ข้าวคั่วหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน พริกป่นหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ผักอย่างละหนึ่งหยิบมือ ผักที่จัดเตรียมไว้เราสามารถลาบได้สี่ที่หรือสี่จาน ในปริมาณที่หมูหนึ่งทัพพี คลุกเคล้าตัวลาบให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราจะวางลาบเราไว้ก่อน เราจะทำขั้นตอนน้ำซอสราดตัวสปาเกตตี้ สิ่งสำคัญเลยที่ทำให้ตัวสปาเกตตี้กินแล้วรู้สึกไปทางเดียวกับตัวลาบ เราจะเริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ เตรียมแป้งมัน ละลายน้ำในสัดส่วนแป้งมันหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าสองช้อนโต๊ะ เริ่มจากการใส่พริกป่นลงไปคลุกเคล้าให้กับตัวน้ำมัน หลังจากนั้นเราจะใส่น้ำเปล่าหรือน้ำซุปที่เราทำการลวกหมูไว้หนึ่งทัพพี ตามด้วยข้าวคั่วหนึ่งช้อนโต๊ะ รสดีหมูหรือผงปรุงรส ครึ่งช้อนชา น้ำตาล ครึ่งช้อนชา ใส่น้ำเปล่าลงไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่แป้งมันลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าให้ตัวแป้งมันเข้ากับตัวส่วนผสมของเราให้มีความเหนียวเล็กน้อย หลังจากนั้นเราจะจัดวางบนเส้นสปาเกตตี้แบบนี้ เรียบร้อยแล้วเราจะตามด้วยตัวลาบที่เราทำการลาบไว้ โปะหน้าตัวซอสหรือตัวเส้น ปิดท้ายโดยการ decorate ด้วยพริกแห้งหรือพริกทอด สักหนึ่งเม็ด เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูสปาเกตตี้ลาบหมูของเรา วิธีการกิน เราจะกินแบบการคลุกเคล้าตัวซอสและตัวลาบให้เข้ากับตัวสปาเกตตี้ และก็สามารถทานได้เลย ถ้าใครชอบคลิปตามอาหารหรือคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ